สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชจีแล้วนะคะ กับ Sexyfit by Gee ค่ะ วันนี้นะคะ ช่องเรามีในส่วนของวิดีโอนะคะ เตือนภัยกันนิดนึงเนาะวันนี้เตือนภัยค่ะแปดสัญญาณอันตรายที่บอกว่าคุณออกกำลังกายหนักเกินไปค่ะ ที่อยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องดูให้จบนะคะ
Would you be the preacher? Would you be my? Was the done, the done, done. I still got a lot of shit to learn, I'll admit.
อยากฟิตและเซ็กซี่ นี่เลย กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตคลิปของเราในทุกวันอังคารและศุกร์เพื่อหุ่นในฝันของคุณอย่าพลาดนะคะ
แล้วเรานะคะจะรู้ได้ยังไงว่าเราออกกำลังกายมากเกินไปนะคะ จริงๆการออกกำลังกายมากเกินไปเนี่ยมันไม่ดีเลยนะคะ การออกกำลังกายที่เหมาะสมดีกว่าค่ะ เพราะว่าการที่เราออกกำลังกายมากเกินไปจะทำให้นะคะ ร่างกายของเรานะคะ เกิดการบาดเจ็บ การตึงเครียดของสุขภาพจิตนะคะ หรือว่าอาจจะส่งผลที่ทำให้เกิดเป็นโรคหัวใจก็เป็นไปได้นะคะ ถ้าเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าร่างกายเราเนี่ยออกกำลังกายหนักเกินไปแล้วนะคะ อืมแล้วเราต้องดูให้จบนะคะ ถ้าเรามีสัญญาณเตือนดังต่อไปนี้นะคะ ควรลดการออกกำลังกายได้เลยค่ะ โอเค หัวข้อที่หนึ่งค่ะ หนึ่งเลยก็คือนะคะ เรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อของเรานะคะ รู้สึกว่ามันอักเสบเฉียบพลันนะคะ ถ้ากล้ามเนื้อของเราค่ะ ปวดอักเสบแบบเฉียบพลันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหรือว่าจะเป็นในส่วนของข้อต่อต่างๆของเราเนี่ยค่ะ ถ้ารู้สึกว่าจะปวดเนี่ย เราควรที่จะพักก่อนนะคะ พักออกกำลังกายก่อนนะคะ ไม่งั้นคุณจะเจ็บระยะยาวแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สองค่ะ ประจำเดือนของเรานะคะ มาผิดปกติค่ะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ถ้าประจำเดือนของเรามาผิดปกตินะคะ อันนี้ต้องทำใจเลยนะคะว่าเราออกกำลังกายมากเกินไปค่ะ เพราะว่าถ้าเราออกกำลังกายมากเกินไปฮอร์โมนเครียดของเรามันก็จะเยอะขึ้นค่ะ ทำให้ฮอร์โมนส่วนของเอสโตรเจนนะคะ ลดลงค่ะ แล้วมันจะทำให้ประจำเดือนของเราเนี่ยมันขาดได้นะคะ แล้วบางทีเวลาประจำเดือนขาดนะคะ มันจะส่งผลต่อเรื่องของระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงด้วยนะคะ ไม่ดีเลยค่ะ ถ้าเราออกกำลังกายมากเกินไป คุมอาหารมากเกินไปนะคะ อันนี้จะทำให้ประจำเดือนเราขาดเลยก็ได้นะคะ อันนี้ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ดีมากนะคะ เราต้องคุมอาหารไปด้วยนะคะ ออกกำลังกายที่เหมาะสมไม่มากไม่น้อยจนเกินไปค่ะ ข้อสามค่ะ ถ้าเราเข่าบวมเท้าบวมนะคะ โดยเฉพาะคนที่วิ่ง ถ้าเราเท้าบวมนะคะ เข่าบวมนะคะ ในลักษณะคนที่เราวิ่งเนี่ย หมายความว่าเราวิ่งหักโหมจนเกินจนเกินไปแล้วค่ะ หักโหมเกินไปนะคะ จริงๆมันไม่ดีเลยค่ะ บางทีอาจจะทำให้กล้ามเนื้อบริเวณหน้าแข้งของเราอักเสบก็เป็นได้ค่ะ ทีนี้เราจะวิ่งไม่ได้อีกยาวเลยนะ ค่อนข้างอันตรายค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายอาจจะผิดปกติก็เป็นไปได้นะคะ ก็จริงอยู่ค่ะว่าการออกกำลังกายช่วยให้กล้ามช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงนะคะ แต่ว่าการที่เราออกกำลังกายหักโหมมากจนเกินไปหนักจนเกินไปมันเป็นอะไรที่ตรงกันข้ามค่ะ มันจะทำให้ไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันได้นะคะ แล้วก็จะทำให้มีการอักเสบของร่างกายอาจจะมีการเจ็บป่วยต่อมาก็เป็นไปได้ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าเราออกมากเกินไปมันเสี่ยงต่อโรคหัวใจค่ะ ข้อห้าค่ะ ถ้าเรานะคะกล้ามเนื้อกระตุกค่ะ เราออกกำลังกายหนักเกินไปค่ะ ถ้าร่างกายเรานะคะแบบกล้ามเนื้อเรากระตุกนั่นหมายความว่ากล้ามเนื้อเรามันเกิดอาการอ่อนล้าถูกไหมคะ พอมันอ่อนล้าเสร็จปุ๊บมันจะทำให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อของเราอาจจะอักเสบไปด้วยค่ะ อ่อนล้าอักเสบค่ะ แล้วสักพักหนึ่งมันก็อาจจะเกิดสภาวะกล้ามเนื้อฉีกขาดได้ ถ้าเราออกกำลังกายหนักเกินไปค่ะ ข้อหกค่ะ น้ำหนักลดเกินไปค่ะ หรือว่าลดจนผิดปกติค่ะ การที่เราคิดว่าน้ำหนักเราลดลงไม่ใช่ว่าโอ้โหฉันประสบความสำเร็จนะคะ มันไม่ใช่ค่ะ ถ้าน้ำหนักลดมันลดแบบโอเคก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าลดฮวบฮาบลดลดแบบเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ มันหมายความว่า เราออกกำลังกายหนักเกินไปค่ะ การที่เราผอมแบบนี้ไม่ใช่ว่าผอมสุขภาพดีนะคะ ผอมสุขภาพแย่ค่ะ ต่อมาข้อที่เจ็ดค่ะ เราไม่มีแรง เราอ่อนล้าค่ะ อ่อนล้าทั้งวันเลยนะคะ การที่เราออกกำลังกายหักโหมเกินไปมันทำให้เราใช้แรงเยอะนะคะ เรารู้สึกว่าร่างกายเราอ่อนล้าสะสม อันนี้คือร่างกายบอกเราว่าเราอ่อนล้าสะสมค่ะ เราออกกำลังกายหนักเกินไปหักโหมหรือว่า overtraining นั่นเองค่ะนะคะ เราควรที่จะพัก หนึ่งถึงสอง วันนะคะ หรือว่าปรับระบบการเทรนการออกกำลังกายแบบใหม่นะคะ ให้ให้เราร่างกายได้หยุดเพื่อซ่อมแซมตัวเองบ้างเนาะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อแปด อารมณ์แปรปรวนค่ะ บางวันก็บ้า บางวันก็ดีนะคะ แปรปรวน คนที่ออกกำลังกายหนักเกินไปค่ะ ไม่ใช่ว่าจะส่งผลว่าออกกำลังกายเสร็จอารมณ์ดีอันนี้ไม่ใช่เนาะ หนักเกินไป แทนที่จะอารมณ์ดีกลับกลายเป็นอารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเปิดว่ามันมีความเครียดสะสมในกล้ามเนื้อค่ะ เพราะมันเครียดสะสมในกล้ามเนื้อมันก็พานส่งผลมาถึงจิตใจของเราด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะมันทำให้เราหงุดหงิดง่ายค่ะ โอเค แล้ววันนี้นะคะเรามาสรุปกันเลยง่ายๆดีกว่าค่ะว่าการที่เราออกกำลังกายนะคะ จะให้ดีก็คือเราออกแบบพอดีพอดีไม่มากไปไม่น้อยไปนะคะ ให้ต่อเนื่องสม่ำเสมอและมีวินัยค่ะ อันนี้สำคัญที่สุดนะคะ พอดีเพียงพอสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะจำไว้เลยค่ะ ถ้าออกหนักเกินไปนะคะ หรือว่าถ้าคุณอยากรู้ว่าออกหนักเกินไปหรือเปล่านะคะ ก็ต้องดูแปดสัญญาณเตือนนี้ไว้ให้ดีนะคะ โอเค วันนี้นะคะโค้ชจีก็ปิดประเด็นกันแล้วเนาะ และพบกันใหม่ได้นะคะ ทุกๆวันพุธและวันอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้โค้ชจีก็ต้องไปก่อนนะ อย่าลืมค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ถ้าชอบวิดีโออะไรประมาณนี้เนาะ นั่งคุยกันประมาณนี้ก็กดคลิกตรงนี้ได้เลยนะคะ อืม อยากให้โค้ชทำวิดีโออะไร หรือว่าอยากให้ทำแนวไหนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างวิดีโอนี้ได้เช่นกันนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ทุกๆคนอย่าลืมไปเช็คตัวเองนะคะ ว่าทุกคนมีสัญญาณอันตรายดังต่อไปนี้หรือเปล่า ถ้ามีต้องหยุดทันทีนะ อันนี้โค้ชเตือนหวังดีจริงๆนะ อยากให้ทุกคนทำตามนะคะ ไม่อยากให้ทุกๆคนบาดเจ็บ หรือว่าอะไรที่แย่เกิดขึ้นกับร่างกายเนาะ โอเคค่ะ วันนี้โค้ชจีต้องขอบอกลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ